สวัสดีครับ พบกับบ่าวเพชรกล้านะครับ วันนี้มาเที่ยวศรีสะเกษนะครับ ยามเย็นๆนะครับ
บ้านเกิด บ้านเกิด
บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ วันนี้มากับเด็กสองคนนะครับ กับป๋าอ้วน บ่าวอ้วนนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้พามาทำอะไรครับ
มาเอาวัวครับผม
อ๋อ
จะเอาวัวไปเข้าคอกแล้วตอนนี้ <laughs> เอาวัวเข้าคอก
เอาวัวเข้าคอกด้วยนะครับ นี่มากันสองคนนะครับ ที่บ้านบรรยากาศดีครับ ตอนเย็นๆ
ยามเย็นนั่งกินเหล้า
นั่งกินเหล้านะครับ
แกล้มต้มเนื้อควาย อู้ อร่อย
อร่อยมากครับ ตอนนี้มาเอาวัวเข้าคอก เดี๋ยวเมียด่า
เมียด่าตายห่า
นะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ ติดตามบ่าวเพชรกล้าด้วยนะครับ กับบ่าวอ้วน คนเมืองปางด้วยนะครับ สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก <laughs> อารมณ์ดีนะครับ เที่ยวทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กล้องหน้า
น่ะ ดูวัวก่อน กูดูวัวก่อน
ดูวัวครับ ผมดูวัวเดินอยู่ครับ วัวเดินอยู่
บ่ต้องแล่นหามันเด้อ บ่ต้องแล่นหามัน
วันนี้เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะครับ กับป๋าอ้วนนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ตอนยามเย็นนะครับ FC บ่าวเพชรกล้ามาเที่ยวศรีสะเกษด้วยกันนะครับ
เที่ยวบ้านเกิดครับ
ป๋าอ้วนนะครับ
แล้วมื้อแลงพาเบิ่งหมอลำเนาะ
เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ
ไปบ่
บัตร 100 บาท
เต้นแม่มันฮอดแจ้งคุ้มค่า
เป็นหน้าฮ้านนะครับ
เขาจ้างเป็นแสน แต่เฮามาเต้นแค่เงิน 100 มาไปเต้นหน้าฮ้าน โอ้ คุ้มค่าบัก
วันนี้เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะครับ วัวขายอยู่ครับ ตัวละ 4-5 หมื่นนี่แหละครับ ใครสนใจติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับ
แม่ลูก
เพราะว่าสุด
มันสุดเลย
ไม่มีตังค์จ่ายค่าเหล้าเขา นะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับ